สวัสดีค่ะ มาพบกับเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาพูดของคนเกิดปีขาลนะคะ ปีขาลก็ปีเสือนะคะ มีพี่วิทย์นะคะเข้ามาคอมเมนต์ให้เจี๊ยบ พูดถึงเกี่ยวกับคนเกิดปีขาลนะคะ ไปฟังกันค่ะ หญิงชายใดได้เกิดปีขาลธาตุไม้ ชันษาเป็นผีเสื้อผู้หญิง มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นขนุนหรือหรือต้นลัง ลักษณะการทำนาย ท่านผู้เกิดปีขาลสิริตกที่บ่าขวาของพรหม อังคารเป็นปาก มักพูดจาโอ้อวดโอหัง ชอบพูดเรื่องราคะ กามกามลม เจรจาตลกปนลามกอนาจาร เป็นชายมักมีความรู้สึกทางเพศมาก มักมาก ทางกามเป็นผู้หญิง มักมีผัวมากกว่าหนึ่งคน อาภัพคู่ หาดีไม่ได้ หาได้ก็ไม่ดี พฤหัสดีเป็นใจ ท่านว่ามีจิตใจมั่นในศีลธรรม ชอบเล่นพระ หรือเชื่อเรื่องโชคลาภ ชอบคาถาเวทมนต์ของของขลัง ถ้าเรียนทางวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้า มีเหตุผลยอมรับฟังเหตุผล และเคารพเหตุผลของผู้อื่น อาทิตย์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมีไฝปานปานในที่ลับ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ รักหลงเพศ ตรงข้าม เอาแบบว่าชอบง่ายๆ ชอบทดลองและสงสัยอยู่เสมอ ไปถิ่นฐานใดมักมีเพื่อนต่างเพศ มาสนิทสนมเจรจาด้วยจำนวนมาก พุธกับศุกร์เป็นมือ ท่านชอบว่าชอบ เป็น ท่านว่าชอบการช่างศิลปะวิทยาทำอะไรได้ดีกว่าใครๆ สามารถหาเลี้ยงชีพได้ด้วยวิชาความรู้ทางการช่างเครื่องยนต์ กลไก มักเรียนได้เร็วและชำนาญด้วย เสาร์กับจันทร์เป็นเท้า ท่านว่ามักเดินทางไกลเสมอๆ เป็นนักธุรกิจการค้าข้าราชการ จะถูกย้ายไปอยู่หัวหัวเมืองเป็นส่วนใหญ่ เกณฑ์การเดินทางในต่างประเทศมักจะมีบุคคลที่เกิดในปีนี้ ผู้ที่เกิด ผู้ที่เกิดปีขาล ถ้าเกิดกลางวันจะดีมีความสุขสบาย เกิดกลางคืนไม่สู้ดีจะยุ่งยากในการทำมาหากินเลี้ยงชีพ มักเหนื่อยกายแต่สบายใจ ได้เมื่อปางสุวรรณสามอยู่ในป่า หาเลี้ยงบิดามารดา ที่ถือศีลบำเพ็ญ ตาบอดทั้งสองข้างอยู่ในอาสมทายว่าเมื่อน้อยตรากตรำลำบากกาย แต่มีความสบายใจ มีความเข้มแข็ง มีความเข้มแข็งอดทน กตัญญู อายุมากๆ เขาจะมีทรัพย์สินเงินทองมาก ท่านผู้เกิดปีขาล เมื่อไปตั้งบ้านเรือนอยู่ ท้องถิ่นใดๆ ควรหาทรายไปถมโคนต้นขนุน หรือต้นลางที่มีอยู่ในในที่บ้านหรือใกล้ๆที่บ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ค่ะ คนเกิดปีขาลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน ฟังแล้วก็นะคะ นี่นะคะ เป็นหนังสือของเจี๊ยบที่เจี๊ยบรักมาก มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทุกคนอยากรู้นะคะ และเจี๊ยบก็อยากรู้ด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้เจี๊ยบได้มาตั้งแต่ เจี๊ยบอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า อะค่ะ ตอนนี้เจี๊ยบก็ สี่สิบแล้วนะคะ ได้มาหลายปีมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหนังสือวิเศษด้วยนะคะ เจี๊ยบเรียกหนังสืออันนี้ว่าหนังหนังสือวิเศษของเจี๊ยบนะคะ